Hello Hello อาราบิ <laughs> วันนี้เรามาที่บอลเนสนะคะ เมืองที่ชื่อว่าบอลเนสเป็นเมืองเล็กๆ เราจะมาเยี่ยมคุณย่านะคะ คุณย่าอยู่เมืองนี้นะ เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ ขับรถมาประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ ก็มาถึงที่นี่เนาะ ก็เอมมี่เขาได้เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เป็น gift card นะคะ เป็นการ์ดเงินนะนะคะ เอามาแลกเป็นเสื้อผ้าของร้าน ร้านอยู่ด้านนู้นนะ ด้านขวามือนู้น เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ อ้าว มันมีสองร้านเหรอ ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนู้นด้วย อืม อ๋อ มีสองอันเหรอ เราจะเข้าไปในร้านนี้นะคะ ไปดูเสื้อผ้าเนาะ นี่วันนี้เรามากันครบเซตเลยเบียส เอมมี่ แล้วก็แชน แล้วก็หมวย แล้วก็อาราบิดนะคะ ยายไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> รถที่นั่งไม่พอนะคะ แม่แม่ไม่ได้มาด้วย แต่เมื่อเช้าพาแม่ไปซื้อกับข้าวแล้วค่ะ ร้านเสื้อผ้านี้เขาขายแบบแบรนด์เนมนะ
Som var bästa förmåga eller?
จ้ะ Du är med det mest liksom damkläder här. นี่ครับฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะแก้มจุ้ยไอ้แก้มจุ้ยไอ้แก้มจุ้ยฮะไอ้แก้มจุ้ยของยายอืมน่ารักน่ารักเนาะแก้มจุ้ยเข้าไปร้านเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรที่เราสนใจอ่ะ ของเขามีแต่เราอ่ะคือไม่ไม่สนใจอะไรนะคะ ไม่ไม่ได้ซื้ออะไรนะ มาอีกร้านหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเปิดร้านร้านร้านนี้รู้สึกของเยอะกว่านะ กว้างกว่าด้วย แต่ร้านนี้จะเป็นผู้ชายหรือเปล่าไม่
Mm.
ขินเลยนะ Fick inte morfar hålla i länge?
Hålla i sig. Mamma vill inte hålla i honom och farmor ändå.
Mm. Hello. Hej.
ม้าแบบนี้นะแพงมากเลยอ่ะ หมวยมี หลายตัวมากเลยนะม้าแบบเนี้ย ได้จากเอ่อ ย่าแชนนะคะ มีมีเป็นสิบตัวทุกคน โหราคาแพงแพงอ่ะ เขาเรียกว่า Dalahäst นะคะ มันเป็นม้าที่ เอ่อ หนึ่งจังหวัดที่ในสวีเดนนะมันมันดังมากอะทุกคน Dalahäst ราคาแพงมากเลยตัวเล็กก็ยังร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ
Ja, man kan ställa den här som stoppar eller?
Va? Vad ska jag göra med den här?
Antar
Vilka fina
Mamma.
Ja, tack.
kinder du har då.
Varsågod.
Vad snäll. Nu kan jag ta hem och leka.
Ja, det. Ja.
Vad snäll du är.
Varsågod.
Äh, tom kartong.
Små söta öron han har.
Så? De är jättestor.
Det är de väl inte?
Oh.
Var det en barn i spegeln eller?
Det är sån där knäpp spegel.
Ja, åh, han nästan blir yr.
Vadå? Inte fattar jag inget.
Nej, vi ser väl samma, ser väl likadan ut.
Tallfingar, ja. Ja, ja, det är tallfingar.
Va? Är du seri- är du seriös?
Du ser väl att det ser jättekonstigt ut? När jag ska ut och åka skridskor.
Viller.
Nej, Ramlösa svarta vinbär.
Finns det det?
Ja, nej, oj, den är god han. Ja.
Ja, svarta vinbär är ju hemskt.
Ja, det har jag aldrig sett.
Ja, jag, jag har sett den en gång. Det var i, eh, i Delsbo.
Jaha, de finns på Ica Maxi.
Gör det?
Men jag kan spara koppen gärna till en tår sen.
Ja, det finns nya koppar.
En tår?
Nej, det är väl onödigt.
Ja, det är onödigt.
Ja. Det kan jag, kan jag ställa henne också.
Ja,
ย่าทำ
Bara
Ja,
อาหารให้
bygga.
กินทุกคนนี่คือไก่นะ อกไก่ แล้วก็มีซอส แล้วก็มีมันอบ
Var morfar var maten.
ใส่แครอทด้วยมั้งอ๋อ มันอบแครอท
Ja. Ja.
แล้วก็ขนมปัง
Sitta där.
ดู
Njam, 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 njam.
ดู ดูลูกไงทำทำหน้าตลก
Mm. Eh, kolla då.
อันนู้นเป็นอะไรนะ
Varsågoda. Fulmust.
Tacka tacka
Tack, tack. Julmust.
Tack, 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 tack.
อะ tacka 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 tacka.
Julmust.